สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะไปลง raid boss คุโระคาเงะนะครับ ระดับ Insane นะ ก็เริ่มกันนะครับ ทีมที่จะใช้จะเป็น ตามนี้แต่ผมต้องยืมเพื่อนนะครับ ยืมอาซึโกะ มา เพราะว่ายังไม่ได้ปั้นเลยของตัวเอง
確認完了。
ทีนี้ ขออธิบายก่อนว่า บอสตัวเนี้ย RNG อีกแล้วนะครับ ก็คือมีโอกาสที่ damage ลงตัวละครเยอะก็ต้องหลีกนะ โดยที่ mechanic นะครับ ถ้าบอสมัน debuff ตัวละครเราตัดเลือดตัวละครเนี่ย เดี๋ยวลงไปจะเห็นว่ามันจะมี เลือดหลอดเลือดกลายเป็นขาวดำนะครับ นั่นคือโดน debuff ตัด max HP ถ้ามันต่ำกว่า 50% เมื่อไหร่ ตัวละครคุณจะติด สถานะมึนงง ก็คืออารมณ์เหมือนติดใบอ่ะ ใช้ skill ไม่ได้ นั่นคือรีทันทีนะครับ ก็มีหลายครั้งที่ heal ไม่ทัน เหมือนกับว่าตัวละครอาจจะโดน damage หนักไปด้วยว่าอาจจะหลบไม่ได้หรืออะไรก็ตามนะครับ ผมก็ต้องรีทิ้ง ถ้างั้น ในเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมจะตัดไปที่ run ที่ผมผ่านเลยนะครับ เพราะมันมีเรื่องนี้อยู่ นะก็ ตกลงนะครับ ไปเจอ เดี๋ยวไปเจอกัน run ที่ผมผ่านนะ
前進。
どう？
支援を確認。
涼しい？
ありがとう。
โอเค
これで
<coughs> ตอนนี้รอคอร์สประมาณเกือบ10อะครับ9เกือบ10เลยนะ
役に立てるのなら。
準備は
แล้วผมจะลดความเร็วลงด้วย ใช้ skill คลิกเคียวนะครับแล้วก็รออีกประมาณ7ถึง 8นะ
百花繚乱の存分に味わうといい。
ประมาณนี้7กว่าๆแล้วก็
夏はあとはここも少し補強しておきましょ
รีบๆ buff กด skill ฮานาโกะแล้วก็รีบ buff นะครับ แล้วก็
う。涼しいですね。
ยิง skill ต่ออีก2ครั้ง
ありがとう。
逃げないでください。
จากนั้นกลับมาเร่งความเร็วนะ <coughs> วน skill เหมือนเดิมนะครับ
楽しい。
ありがとうございます。
準備はOK。
今度お返しします。
อาสโก
なら、
แล้วก็เหมือนเดิมเลยรอคอร์ส
遠慮しない。
ประมาณเกือบ10
ありがとうございます。参考にして。そこ。
อันนี้รอเกือบ8 7ถึง8นะครับ ยิงไปก่อนแล้วรีบ buff
こうでないと。
分析完了。
はい、この子
弱点は
今度お返しします。
อีกที่
逃げないでください。
準備はOK。
びっくりしました。
<coughs> เราเข้าเฟส2นะครับที่230หลอดนะ
ありがとう。
นี้
助かった。
เอาลุงโฮก่อน
もっとキラマン
支援確認。
作戦に生かす。
ありがとう。
じゃあ、お願い。ありがとう。
แล้วก็รอเหมือนเดิมนะครับที่ประมาณ9หลอดนะ
ありがとうございます。ありがとうございます。
ประมาณเกือบ10หลอด
ありがとうございます。
นี้ก็เหมือนเดิมนะครับจะได้จังหวะตรงกัน
夏はこうでないと。
ปั๊บปั๊บ
あとはお任せします。ありがとうございます。
ขีดต่อเลย
夏はこうでないと。逃げないでください。委員会からの支給品です。
นี้
もっとキラ今のなら
ปั๊บไปนะครับ
遠慮しない。
<coughs> รอเหมือนเดิมนะ
ありがとう。準備は終わった。
ประมาณ9หลอด
参考にして。さあ。そこ。ありがとう。
นี้นะครับ
助かった。
เมื่อหลอดบอสเต็มนะครับ เดี๋ยวผม ปรับทิ้งไว้ก่อน
興味深い結果ですね。あとはお任せしますね。夏はこうでない。
แต่ตอนนี้มันหลอดมันเต็มแล้วแหละ ตอนที่หลอดเหลืองมันเต็มอ่ะเป็นช่วงที่เราต้อง burst skill ให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่า
夏はこうでない。
damage เข้าบอสเยอะสุดนะครับ ตรงนี้ <coughs>
準備は終わってる。
เดี๋ยวผมฮิวไว้ดีกว่าเร่ง CP แล้วก็
役に立てる。
เร่งคอร์สแล้วก็ฮิวไว้นะครับ
今の
อันนี้พอเหลือ30หลอดมันจะตัดมาที่ เฟส3นะอันนี้ผมก็เหมือนเดิมนะ
そこ。
<coughs> แต่ตรงนี้ เริ่มจะ ยัดได้แหละ
涼しいですね。あとはお任せしますね。ありがとうございます。
ใกล้จบแล้วนะครับ
涼しいですね。
อีกทีนึง
さあ、涼しいですね。
โอเค เฮ้ย run เดียวผ่านว่ะ
ありがとう。
หมายถึงว่า
準備完了。
run ที่อัด run เดียวผ่านเป็นไปได้ยังไงไม่รู้
次へ移動する。
เพราะว่าผมซ้อมมากี่สิบรอบเราไม่รู้อะคือเยอะมาก มันจะมีความ
みんなのおかげだよ。
ระยำตำบอลอยู่บ้างแบบว่า RNG ไม่เป็นใจอ่ะก็คืออยู่ๆบอสมันก็ ยิงโดนเยอะแล้วก็ตัวละครก็ตายไปซะเฉยๆเลยก็มีนะครับ ที่เจอหนักสุดคือ บอสเหลือ2หลอดแต่แม่งระเบิดลงแล้วตัว DPS ตายหมด คือ เหี้ยสุดแล้วที่เจอมา แล้วก็จะมีบางครั้งที่หลอดเหลืองเนี่ยมันเต็มเร็วเกินไปนะครับอันนี้อาจจะเกิดจากมัน damage มัน ล้นเกินหรือไงแบบอาจจะโชคดีเกินไป แล้ว หลอดเหลืองมันเติมเร็วเกินแล้ว <coughs> ฮานาโกะเนี่ยไม่มี skill จะกด burst นะครับไม่มีช่วงเวลาที่จะให้ burst skill burst damage อะไรเงี้ย มันก็ อันนั้น run นั้นก็ต้องรีเหมือนกันถ้าเจอแบบนั้น เดี๋ยวมาดู damage กันนะก็แน่นอนนะครับฮานาโกะนำเนี่ยขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคน